สวัสดีจ้า ป้ารินมาอีกแล้วจ้าวันนี้ จ้าสวัสดีทุกๆคนเด้อจ้ะ มื้อนี้ป้ารินก็ สิมา แชร์ประสบการณ์ในชีวิต เจ้าของ ตอนมาอยู่ แต่งงานแล้วมาอยู่กับ แฟนใหม่ๆจ้ะ มาอยู่ กับแฟนใหม่ๆแล้วก็ เป็นคือจั่งว่า มาอยู่ อังกฤษเนาะจ้ะมาอยู่กับแฟน บัดทีนี้ก็ ไปเฮ็ดงาน มาเฮ็ดงานแล้วก็แฟนนั่นก็ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ คือฝรั่งเนี่ยเนาะจ้ะ เขาบ่อยากให้ตั๋วเขาบ่อยากให้ ตั๋วมีหยังก็ให้บอกจั่งซี้น่ะจ้ะ ป้ารินก็ บ่รู้เด้จ้ะประเพณีเขาเนาะคนมันบ่คือกันเนาะจ้ะป้ารินก็บ่รู้ แล้วบัดทีนี้ป้ารินก็ไปเฮ็ดงานจ้ะไปเฮ็ดงานตอนแรกก็เฮ็ดงานอยู่ โรงแรมเนาะจ้ะเฮ็ดงานใน โรงแรม แล้วก็ทำความสะอาดจ้ะทำความสะอาดอยู่โรงแรมบัดนี้ เฮ็ดงานเนาะจ้ะเฮ็ดงานแล้วเขาก็ ล้างห้องนี่จ้ะล้างห้องนี่ไปทำความสะอาดเสร็จแล้ว แล้วก็ ทุกอย่างจ้ะเรา ลางคนเขาออกไปแล้วนี่ไอ้ คนที่มาพักน่ะจ้ะออกไปแล้วนี่ก็เอาลางคนเขาก็เอาเงินวางไว้จ้ะวางไว้ให้เป็นทิปเป็นหยัง ถ้าหากเป็นคิวของเฮาจั่งซี้นี่เฮาเข้าไปจั่งซี้ถ้าเฮาเห็น เฮาก็ เป็นก็ว่าเขาเอาวางไว้เป็นทิปเนาะจ้ะนั่นล่ะป้ารินก็ไปเฮ็ดจั่งซั้นทุกมื้อจ้ะทุกมื้อแล้วก็ได้ทิปมาได้ทิปมาแล้วก็มาเก็บไว้ได้ทิปมาแล้วก็มาเก็บไว้เนาะจ้ะ ก็บ่ได้บอกแฟนจ้ะเก็บไว้บัดทีนี้ มื้อนั้น ไป ซื้อของจ้ะกับหมู่ อีกคนหนึ่งเนาะจ้ะไปซื้อของ แล้ว แฟนนั่นก็ ให้เงินจ้ะตอนแรกนะให้เงินไป นิดนึงจ้ะให้ไปซื้อของว่าซั่นเพิ่นว่าทีนี้เงินนั่นเงินมันบ่พอจ้ะซื้อของแล้วเงินมันบ่พอเนาะ อันนี่ก็ถือใจซื้อเนาะจ้ะว่าเจ้าของได้ทิปหยังก็เอาไปพร้อมจ้ะ พอเอาไปแล้วก็ซื้อมาจ้ะแฟนก็เลยบอกว่า เอาเงินมาจะไสว่าซั่นจ้ะ โอ้ยป้ารินก็ ตกใจป้ารินก็ว่า เขาให้ ทิปว่าซั่นเขาให้ทิปอยู่อั่นหม้องเฮ็ดงานน่ะว่าซั่น อันเขาทิปแล้วก็เลยเก็บไว้เก็บไว้ว่าซั่นเพิ่นก็โมโหจ้ะเพิ่นก็บอกว่าคือบ่บอกเพิ่นว่าเงินนี่จั่งซั้นจั่งซี้ไปใหญ่แล้วจ้ะไปใหญ่ มันเข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยค่ะนั่นล่ะป้ารินก็เกือบได้เถียงกันจ้ะเกือบได้ทะเลาะกันได้เถียงกัน ถ้าสมมุติว่า นี่ประสบการณ์ของป้ารินเนาะจ้ะถ้าสมมุติว่าผู้ใดที่ ได้แฟนแล้วมาอยู่ต่างประเทศนะจ๊ะอันจะไปตั๋วเขาเด้อจ้ะถ้าสมมติว่าได้เงินมาจะใส่หรือหยังที่ก็ให้บอกเขาไปโลดจ้ะบอกกันไปเลยถ้าอยู่นำกันถ้าบ่บอกกันบ่เว้ากันถ้าเขามารู้ทีหลังนะจ๊ะ มันสิ บ่ดีจ้ะมันสิได้ผิดกันเขาสิบ่ได้เขาสิว่าเฮานั่น บ่ซื่อสัตย์จ้ะ นั่นล่ะ ป้ารินก็มี ประสบการณ์นั่นแหละจ้ะ โอ้ยป้ารินก็ ตกใจจ้ะตกใจ หมู่ก็เลยบอกว่า ป้ารินตอนป้ารินมาที่แรกๆนะป้ารินก็เว้าภาษาก็บ่ค่อยเก่งจ้ะปานใดเนาะ หมู่ไปนำกันนะจ๊ะหมู่ก็เลยบอกว่าไปซื้อของ นำกันนะจ๊ะ กับแฟนเขาอีกคนหนึ่งก็เลยบอกว่าอันนี้ ไปเฮ็ดงานว่าซั่นหมู่ไปเฮ็ดงานแล้วก็ได้ทิปมาว่าซั่นได้ทิปมาแล้วเพิ่นก็เลยเอาเก็บเก็บเก็บไว้ว่าซั่นเพิ่นถึงบ่ได้บอกเจ้าว่าซั่น โอ้ย เพิ่นก็เลยบอกว่าเป็นหยังคือบ่บอกจั่งซั้นจั่งซี้ก็ว่าไปเนี่ยบ่เข้าใจกันเนาะ ว่าซั่นจั่งซี้ถ้าผู้ใดเป็น ชนิดแบบนี้ก็อย่าไปเฮ็ดเด้อจ้ะ ถ้า ได้อิหยังนั่นก็ จะไปเสี่ยงไปหยังจะบอก เขาบ่นั่นดอกเขาบ่มักตั๋วจ้ะเขามักซื่อสัตย์ต่อกันจ้ะ นั่นแหละประสบการณ์ของป้ารินก็ มีจั่งซี้ล่ะจ้ะ โอ้ยป้ารินก็เกือบเด้อจ้ะเกือบไปเนาะ นั่นแหละจ้ะ คืออีกประสบการณ์ หนึ่งของป้าริน ที่มาอยู่นี่ นั่นล่ะเท่านี้ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยว คลิปหน้าปรินสิ มา เฮ็ดให้เบิ่งใหม่หรือมาเว้ากัน เนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ปรินก็มีเท่านี้แหละจ้ะบายบายบาย